เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะคะเราไปดูความคืบหน้ากรณีของนายเอกยุทธ์อัญชันบุตรนะคะซึ่งเป็นนักธุรกิจแล้วก็ออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่าถูกทำร้ายร่างกายที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นนะคะโดยคุณเอกยุทธ์เนี่ยอ้างว่าเป็นฝีมือของรปภ.ของนายกรัฐมนตรีค่ะเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะประมาณหนึ่งทุ่มค่ะนายเอกยุทธ์ก็มีการโพสต์ข้อความในเว็บไซต์ไทยอินไซเดอร์ในหน้า เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะก็เป็นแถลงการถึงรัฐบาลกรณีที่ถูกทำร้ายร่างกายที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นหลังจากที่เห็นนายกรัฐมนตรีท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเดินออกมาจากโรงแรมดังกล่าวไม่นานแล้วก็โพสต์ภาพของคนร้ายที่ได้จากกล้องวงจรปิดของโรงแรมประกอบในแถลงการด้วยโดยเนื้อหาของแถลงการส่วนหนึ่งก็ระบุถึงการวิเคราะห์สาเหตุของการถูกทำร้ายนะคะที่บอกว่ามีสี่ข้อด้วยกันเรื่องการเมืองเรื่องการเขม่นกันเรื่องการจีบผู้หญิงคนเดียวกันแล้วก็สร้างสถานการณ์สี่ข้อนี้นะคะเป็นสี่ข้อที่ทางร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยตั้งข้อสังเกต
ค่ะ
คุณเอกยุทธ์ก็ชี้แจงบอกว่าผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงนะคะแล้วก็พยายามที่จะชี้ให้เห็นจุดที่น่าสงสัยเรื่องที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยขึ้นไปที่ห้องประชุมชั้นเจ็ดซึ่งทางนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ท่านนายกบอกนะคะบอกว่าก็สามารถที่จะไปพบใครก็ได้ในฐานะของนายกรัฐมนตรีที่สำคัญก็คือไปในสถานที่ที่เปิดเผยแล้วก็มั่นใจด้วยว่าไม่ได้ทำอะไรที่เป็นเรื่องเสียหายลองฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีค่ะ
ไม่ได้ประชุมหรอกค่ะก็ไปเจอในเป็นในฐานะนายกก็สามารถเจอกับใครก็ได้นะและที่สำคัญไปสถานที่เปิดเผยค่ะแล้วก็ไม่ได้เสียหายด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
แต่การคุณเอกยุทธ์มาพูดแบบนี้มันทำให้ท่านนายกเสียหายจะมีการดำเนินการอะไรไหมคะ
ดิฉันเองก็อดทนค่ะจะอดทนก็เชื่อว่าผู้ที่ฟังอยู่ก็คงจะพิจารณาเองนะคะแล้วว่าเราเองเราเป็นผู้หญิงนะคะก็ยืนยันค่ะเราเองเราก็ไม่ทำอะไรเสียหายหรอกค่ะขอบคุณ
ท่านนายกจะเรียกร้องให้คุณ
ค่ะคุณเอกยุทธ์บอกว่าในโลกสังคมออนไลน์ก็มีการตั้งข้อสังเกตไปไกลแล้วว่าหลังจากที่นายกเดินทางกลับก็มีคนพบเห็นนายเศรษฐาทวีสินนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังปรากฏภาพในเวลาไล่เลี่ยกันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมานะคะก็เป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีต้องชี้แจงต่อสาธารณะให้คลายความสงสัยว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนใดแอบแฝงหรือไม่เพราะว่านายกคือบุคคลสาธารณะขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็คือนักธุรกิจชื่อดังโดยมีข่าวว่าใครบางคนพยายามที่จะวิ่งเต้นซื้อที่ดินทำฟลัดเวย์รวมถึงต้องการเปลี่ยนตัวดีๆการบินไทยก่อนหน้านี้รองนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงก็ได้เปิดแถลงข่าวชี้แจงเรื่องนี้แทนนายกรัฐมนตรีค่ะก็มีการตั้งข้อสงสัยด้วยนะคะว่าทำไมนายเอกยุทธ์ถึงไม่ไปแจ้งความพร้อมทั้งก็มีการนำภาพวงจรปิดมาให้ดูด้วยนะคะลองฟังเสียงของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงค่ะ
แปลกใจตรงโอกาสสามคนเนี่ย โดยสภาพวิญญาณเนี่ย เราเป็นกาดเนี่ย คนมาทำร้ายเจ้านายเนี่ย ชักมาแล้วไม่เหน็บรับ แต่ผมว่ายังไม่ได้ตัดประเด็นอื่นๆนะแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ใครผิดนายกสั่งให้ดำเนินคดีโดยเด็ดขาด คุณเอกยุทธ ต้องไปร้องทุกข์กล่าวโทษ แล้วย้ำกับตำรวจเลย สูงต่ำดำขาวอย่างไร ตำรวจจะได้ออกภาพสเก็ต แล้วภาพสเก็ตให้พนักงานของโรงแรมดู คุณเอกยุทธอย่าไปพูดให้คนฟังสับสนนะครับ
ค่ะก็เป็นความเห็นของท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะพลตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงในเรื่องนี้